กัน
เป็นเรื่องที่แน่น
ค่ะรูปแบบการนำเสนอก็ต่างไปอย่างอันนี้นึกในใจว่าเป็นการ์ตูนญี่ปุ่น
อืม ครับ
มันก็จะออกมาเป็นแนว
ใช่
ก็ออกมาเป็นแนวการ์ตูนญี่ปุ่น
ประมาณอย่างนี้
ใช่ฮะ
เลยที่หลายๆคนบอกว่าดูแล้วถึงหัวเราะกันมากมายขนาดนั้นนั่นเองใช่ไหมครับ
แต่บางคนอาจจะไม่ชอบนะบางคนแบบว่าผู้ใหญ่เนี่ย
เออ ครับ
คือเขาไม่เคยอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นเอ๊ะเป็นบ้าอะไรเหรอทำไมเธอทำอะไรกันถึงขนาด
อืม
เป็นบ้า
นี้
ใช่แบบนี้เนี่ยเพราะว่าเท่าที่ฟังฟังคนที่โทรเข้ามาในรายการเนี่ยนะครับ
กันทั้งบ้าน
บางคนก็บอกว่า เอ๊ะทำไมการแสดงออกของตัวละครแต่ละคนเนี่ย โอ้โห ดูไม่ค่อยเหมือนคนจริง ๆเลย
ใช่
เคยเคยมีคนวิจารณ์จุดนี้ไหมครับ
คือ มีฮะแล้วคนเล่นก็ถามก่อนแล้วบอกเราจงใจให้เป็นอย่างนี้เพราะว่าเหมือนกับเราดูหนังฝรั่ง
อืม ฮะ
มันจะมีหลายๆแบบบางเรื่องนี้อย่างอย่างเราไปดูหนังของจิมแคร์รีเนี่ยจะเห็นว่าตัวคนเล่นนั้นก็ไม่ได้เหมือนคนเลยเขาทำอะไรที่มากเกินไป
อ้อ ครับ ฮะ
เราก็เอาลักษณะแยกประเภทให้คนดูพยายามให้คนดูใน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 บ้านเราเนี่ย
ครับ อะฮะ
เริ่มแยกออกว่าอย่างนี้เนี่ยดูแล้วไม่ต้องคิดมาก
เออ
ไม่ต้องไปคิดเปรียบเทียบกับชีวิตจริงไม่ต้องไปคิดอ่าใช่
เพราะยังไงก็ไม่เจอคนแบบนี้ในชีวิตจริง
ไม่ต้องหาเหตุผลมารองรับมากเพราะเราจะไม่เจออยู่แล้ว
ยังไม่เจอใช่ไหม
เออ
เราไม่ต้องหาเหตุผลมารองรับมากเพราะถ้าหาเหตุผลมารองรับมากปั๊บงานชิ้นนี้จะเป็นงานที่มีปัญหาดูแล้วเอ๊ะไม่สมเหตุสมผลตินู่นตินี่จริงๆแล้วเวลาทำละครทุกครั้งเนี่ยเราเราจะมีจุดมุ่งหมายในแต่ละเรื่องเราจะบอกเขาไปเลยว่าเรื่องนี้ทำเพื่อให้ดูเพื่อความบันเทิงไม่ต้องคิดมากให้ดูสนุกสนุกเอาขำๆ
เออ ตินู่นตินี่ใช่ไหมครับ และแล้วเราก็ได้จิมแคร์รีฝ่ายหญิงมา ก็คือจอยนั่นเอง <laughs> หาได้ยากในชีวิตประจำวันนะครับนางสาวแสนแก้ววันนี้
ไม่แล้วน้องจอยเนี่ยเขามีบทการแสดงเดี๋ยวลึกเดี๋ยวสนุกเดี๋ยวเป็นสีสันที่เห็นชัด
ครับ อืม
แล้วเรื่องนี้จอยสนุกไหมคะตอนแสดง
<laughs> สนุกมากเลยค่ะ
ง่ายหรือยาก
มันมันก็ง่ายๆ ยากๆไงไม่รู้ค่ะ
อืม
บอกสนุกมากเหมือนไม่เต็มใจสนุก
ปนๆกัน
ไม่ไม่สนุกอะสนุกมากอะแต่มันรู้สึกว่าบางทีแบบ
สนุกมากค่ะแต่หน้า
มันเล่นง่ายๆง่ายจน
<laughs> ครับ
บางฉากมันก็ยากเกินที่เราจะนึกถึงว่าโอ๊ยต้องเล่นอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเหมือนตัวจริงนะสิ
มั้งไม่รู้สิ
มีหลายครั้งนะบางฉากเนี่ยเล่นอยู่หัวเราะหัวเราะอยู่เดี๋ยวต้องมาร้องไห้เธอต้องมาเศร้า
<laughs> เออ
ใช
อืม
ทำได้
่
พลิกพลิกกลับไปกลับมาเนี่ยยาก
ไงอะ
อืมเดี๋ยวก็ขำเดี๋ยวก็แล้วร้องไห้ก็ไม่ใช่ว่าง่ายเลยนะ
ครับ แต่ก็ทำได้ อืม ครับ
จะต้องร้องไห้แบบเด็กงอแง
อือฮึ
ใช
อะป้าจ๋าบอกว่าร้องไปเลยร้องแบบเหมือนเด็ก
่
เออ
งอแงแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย
ไม่เอาร้องนางเอก
ไม่เอาร้องนางเอก
เออ
อืม
ก็ตายแล้ว
ก็คือเรื่องนี้ไม่ห่วงสวยเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เคยร้องอย่างนี้
โอ้ไม่มีห่วง
ไม่
ไม่ห่วง
เลย
ห่วงค่ะเรื่องนี้บ้าหลุดโลกค่ะก็
เลย <laughs> หลุดโลกไปเลย
พยายามตอนตอนร้องไห้ฉากนั้นก็พยายามนึกว่าเป็นเด็กร้องไห้เด็กร้องไห้ยังไงแบบอือถีบขาปึงปังอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาที่เด็กร้องไห้พยายามนึกนึกนึกว่าตัวเองเป็นเด็ก
อืม อืม
อายุเท่าไหร่ตอนตอนแสดงพยายามนึกว่าตัวเองอายุเท่าไหร่
อ๋อ
อืมอายุแบบว่าที่
หมายถึงว่าในฐานะนางสาวแสนแก้วเนี่ย
ที่อ่อนๆกว่านี้เลยอะค่ะสักสิบกว่าๆยังแบบพอพอยังงอแงได้อยู่
สิบกว่าๆเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนั่นเอง
ไม่ไม่ใช่
ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
น่าเกลียดคุณอนบนี่
<laughs> น่าเกลียดมากเลย วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสอันดีมากนะครับ เพราะว่าผู้ประพันธ์นางสาวแสนแก้วเนี่ยนะครับ ผู้กำกับแล้วก็นางเอกของเรื่องก็มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ให้ผู้เขียนเนี่ยนะครับ ลองพูดถึงละครนางสาวแสนแก้วที่ดูทางจอทีวีสักนิดนึงดีกว่าครับ
โอ้ยกลัว กลัวไว้
<laughs>
กลัวไหม
ก่อน
มาเหมือนกัน
กลัวไหม
คือตอนแรกที่ดูเลยเนี่ยนะคะก็ตั้งตั้งตั้งความหวังไว้พอสมควรนะคะเพราะว่าเราเราก็ลุ้นอยู่ว่า
ครับ
เออพอเป็นหนังสือไปแล้วเนี่ยเราคงประสบความสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งนะแต่ตอนเป็นละครเนี่ยไอ้ไอ้ภาคหนึ่งอย่างที่บอกว่ามันถล่มทลายเอาไว้มาก
อือฮึ ครับ
ภาคสองมันจะออกมาเป็นยังไงก็ปกติเนี่ยจะอัดละครตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะที่ที่เวลามีผลงานตัวเองออกก็
อะฮะ
โอ้ทำการบ้านดีจังเลยอ่ะ
จะอัด ก็ก็ก็นั่งดูนะคะนั่งดูก็ก็คิดว่ามันมันก็โอเคนะแต่บางตอนที่มันหลุดโลกไปใช้คำนี้นะคะ
อืม ครับ
อาจจะเพราะคนเขียนบท
อา
นี่นี่เราเผาคนเขียนบทกันอีกแล้วนะ
จินตนาการ
หรือว่าหรือว่าผู้
คนเขียนบทไม่ได้อยู่ด้วย
บรรเจิด
กำกับก็ไม่รู้แหละหรือผู้
อืม
เออไม่ไม่ไม่ทราบเหมือน
แสดงก็ไม่รู้
<laughs> หรือนักแสดงก็
กันนะคะ
ล่ะ
ไม่รู้ล่ะ
คือคือ
ต้องโทษคนเขียนบท
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคนเขียนเนี่ยไม่ใช่ประมาณว่าอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าไอ้ตอนที่เขาหลุดโลกเนี่ยเขาไปไหนกันวะเออทำไมแล้วแล้วแล้วเขาจะกลับมากันตอนไหนแต่พอตอนที่เขาไม่หลุดโลกนะคะเขาดำเนินไปด้วยความปกติพอดีเนี่ยเราก็ดูด้วยความสบายใจดูแล้ว
<laughs> ครับ ครับ อืม อืม ครับ
โล่ง
เพราะว่าเคยมีละครตัวเองบางเรื่องเหมือนกันที่ไม่ดูไม่อัดไม่สนใจเลยลุกหนีเลยแต่เรื่องนี้ก็ยังคิดว่าถ้าถ้ามันพ้นจากฉากนั้นน่ะคือเบือนหน้าหนีนิดนึงแต่สำหรับตัวจอยเองเนี่ยค่อนข้างที่จะพอใจเพราะคิดว่าจอยก็เป็นแสนแก้วได้ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยนะคะพี่ยังมองไม่เห็นเพราะเขาคือตัวเอกของเรื่องถ้าตัวแสน
อืม อืม ครับ
อุ้ยตายแล้วดึงไว้เดี๋ยว
แก้วเนี่ย
หาแบบนี้ยาก
ลอย
เออ
เลย
เดี๋ยว
ถ้าตัวแสนแก้วเนี่ย
อันนี้ต้องบอกว่ารู้จักจอยส่วนตัวแบบสนิทเลยหรือเปล่าคะถึงเขียนได้ใกล้ตัวจริงมากเลย
คือคือคือมีมีมีคนถามพี่ตั้งแต่ตอนเขียนแล้วนะคะว่าตัวแสนแก้วเนี่ยทำไมมันร้ายอย่างนี้มันไม่ได้ร้าย
อือฮึ
อืม
แต่มันป่วนมันก่อกวนมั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 นแบบมันมันน่าที่แบบน่าจะโดนทำอะไรสักอย่างหนึ่งแรงๆอะนะคะแต่เราก็มีความรู้สึกว่าไอ้เด็กแบบนี้มีจริงนะลูกที่แบบว่าเออ
อืม อืม
เรียกร้องความสนใจ
เป็นเป็น ใช่ค่ะ
เช่นเคยนะครับ เราก็มีของที่ระลึกมอบให้กับแขกรับเชิญของเราทั้ง สาม ท่านเลยนะครับก็คือ
มอบเป็นตัวแทนก่อน
พระฉายาลักษณ์นะครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
และนี่ค่ะจะเป็นสามชุดด้วยกันนะคะมอบเป็นพิธีก่อนกับน้องจอยนะ
ครับ ครับ
บันทึกของเทียมโชควัฒนาขอบคุณทุกท่าน
ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
ช่วงหน้านะครับ ช่วงของ Book Star หนังสือเล่มโปรดคนดังนะครับ ยังเป็นคนในแวดวงบันเทิงเช่นเดียวกันนะครับ กับคุณเบ้นพรชิตาณสงขลานะครับ ติดตามต่อไปนะครับว่าหนังสือเล่มโปรดของเธอนั้นคือหนังสือเล่มไหนครับ สักครู่เดียวครับ